กูกดวิดีโอก่อน
มาสองมือสองมือ
อ่านะน้อง กูได้คางกุ้งเฉยกูได้คางกุ้ง
เฮ้ยสีนี้สวยว่ะ
โอเค
ซื้อห้าบาทสิบบาทขำๆไม่ใช่ซื้อมาแต่ละคน
ๆไม่เห็นมีคนบอกงบเลยอ่ะ เอาเขาบอกกันอยู่
กูไม่รู้กูซื้อไปเท่าไหร่
อ้าวก็บอกถุงห้าบาทสิบบาทกูก็ซื้อมาห้าสิบบาทห้าบาทสิบบาท
ไหนดูดิ มีอะไรบ้าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ส่งเบอร์กี่ร้อยด้วยเนี่ย
กูต้องวิดีโอก่อนนะ
เอาเอากูเอาหกก่อน
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไม่พร้อมกูยังไม่ทัน
ฉี่จะแตก
เฮ้ย
เอามาเจอมาเจอ
เฮ้ยสีม่วงเออสีม่วงน่ารักอันนั้นอะไรอ่ะโดโซเหรอโดโซ
นี่สีม่วงน่ารัก
ต่อไปกู
ไม่ มึง
ฮะ
กูกับหลิวแย่งชิ้นเดียวกันแล้วกำจนโดนสดแตกไปแล้วอ่ะ
แล้วมึงไปแข่งกับใครได้ เอาเลยไหม
ไม่แล้วเพื่อน
นี่เอาไม่อัดเดี๋ยวมึงอัด
แล้วเพื่อนบอกว่าเอาขนมมาขำๆแล้วเพื่อนซื้อมาแต่ละอย่างโอ้โหกูไม่ขำเลยกูบอกว่ากูซื้อขำๆกูซื้อห้าบาทสิบบาท
เอาเลยไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เอาละครับปรับรายการครับ
มึงไม่ยืนเหรอ โอเค
โอ้โหสูงเลยทีเดียวเชียว
เออ
หนึ่งสอง
มึงจะเทได้ไหมเนี่ย
มึงเทใส่หน้ากูไหม
ต้องพูดได้เหรอ
เอาอีกไอ้เหี้ยกูได้บีสัน
เอาตั้งค่าต่อพี่เมย์ตั้งค่าต่อ
ขนมกี่โมง ไม่แล้วทีเนี้ยถ้าตัวเองจับบีใช่ไหมแล้วแทนจะยื่นบีให้พี่ผาอะไรอยู่
เอาไปกลัวเหรอเลยปุ๊บเลยปุ๊บได้ของดีเลย
เออเลยเอาตีนเอาเอาช่องเจ็ดไว้ให้แกดีกว่า
จำไม่ได้อะแม่มึงขอ
โอ้ยมึงกูน้ำตาไหล
อ่า
เดี๋ยวมึงถ่ายเด็ก
ต้องใช้เครื่องนี้ใช่ไหม
เอาตัวนี้ก็ได้
หรือมึงจะถ่ายกี่อันให้กูถ่ายเหรอ
งั้นงั้นเดี๋ยวพี่ถ่าย
แต่อันนี้ก็ถ่ายแต่อันนี้ก็ถ่ายเป็นวิดีโอสั้นๆไม่ใช่เหรอ ไม่ได้ต่อกันใช่ไหม
เอากูไม่ตกช้อนดีกว่าแป๊บนึงนะ
เฮ้ยแต่กูพร้อมนะหลายมือนะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย อันนี้คือที่เก่ามาก
ก็เมื่อกี้มันมาหมดเลยกูหก
เดี๋ยว
โชว์ก่อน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 เนี่ย
อุ้ยสมสมฐานะ สมฐานะ
พอแล้วเหรอ
ยาวใหญ่ยาว
สั่นสั่นไปหน่อยสั่น
มา เอามาตัวใหม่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 
เอาตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่
เดียวได้สามอัน
ตัวใหม่
เดียวได้สามอัน
มันเหมือนมันโกรธอะก่อนหน้านี้มันไม่ได้ กลัวหมดเลย
ตัวแรกกูนึกว่าขนมเค้ก
เฮ้ย.